สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มีสาระดีๆ มีประโยชน์บายจุ๋มมาฝากทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ ต้นไม้ที่ท่านเห็นในคลิปนี้ คือใบสาบเสือ ซึ่งมีสรรพคุณมากมายหลายอย่าง แต่ในคลิปนี้จะมานำเสนอสรรพคุณทางด้านกันยุง วิธีใช้คือ เก็บใบสด 4-5 ใบ นำมาขยี้ แล้วนำมาทาตามแขนตามขา กลิ่นของใบสาบเสือจะช่วยป้องกันยุงได้ในระดับหนึ่ง ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก สารานุกรมแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมอชาวบ้าน Google และ YouTube ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากนั้น ติดตามกันได้ในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ